สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้นะครับ เอ่อ เราจะพามาเที่ยวที่ วัดเจ้าอามนะครับผม ก็ ไม่ได้มานานแล้ว เราช่วงนี้เนี่ย ก็เป็นช่วงโควิดด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า บรรยากาศวัดเจ้าอามเนี่ย จะเงียบเหงา สัก เพียงใดนะครับผม เพราะว่าตอนนี้คนก็ไม่ค่อยกล้าออกที่จะไปทำบุญ ที่ไหน เพราะว่าทุกคนก็กลัวโควิดนะครับผม แต่แบงค์เนี่ยก็ยังอยากจะพาทุกคนมา ทำบุญเหมือนเดิม แล้ววันนี้ก็เป็นวันพระด้วย ได้โอกาสดีวันนี้มาวัดเจ้าอาม เรามาดูกันว่า วัดเจ้าอามจะเป็นยังไงนะครับ มีอะไรให้กราบไหว้บูชาบ้าง แล้วก็เงียบแค่ไหน เดี๋ยวเรา ไปดูกันนะครับ ว่าในยุคโควิดเนี่ยวัดจะอยู่กันยังไงนะครับ
ดอกไม้ธูปเทียนค่ะแวงโตค่ะตามสั่งขั้นตอนข้างในค่ะ
ผมให้ชุดนี้เลยครับ
ค่ะปิดเทียนด้วยค่ะ ดอกไม้ด้วยค่ะ
อันนี้ไก่กระดาบนี่คือเอาไปไหว้ข้างในใช่ไหมครับ พระเจ้าตากใช่ไหมครับไหว้พระเจ้า เมื่อกี้ก็ ไหว้จุดที่หนึ่งไปแล้วนะครับผม เป็นวิหารหลวงพ่อโต นะครับ ตอนจอดรถเนี่ยวิหารก็จะอยู่ทางลานจอดรถเลยนะครับ อ่าด้านหลังง่ายๆแล้วต่อไปก็จะ มาจุดที่สองนะ คือไหว้โบสถ์ นี่นะครับ บางคนถามวัยรุ่น ใหม่ๆก็ไม่เข้าใจว่าวิหารกับโบสถ์ต่างกันยังไง วิหารคือจะไม่มีใบเสมานะครับแต่ถ้าโบสถ์เนี่ยจะมีใบเสมาแบบนี้ อ่าโบสถ์จะมีใบเสมาคือมีใบเสมาก็จะบวชได้ก็คือโบสถ์นะครับ เสมาคู่ก็เป็นวัดหลวงนะครับนี่คู่กันเลย ปกติเวลา แบงค์มาก็ จะมา นั่งสมาธิในโบสถ์นี้นะครับผม แต่เนื่องด้วย ตอนนี้เหมือนจะนั่งไม่ได้นะครับ เพราะว่าโบสถ์มีการ บูรณะซ่อมแซมนะครับ ก็เลยจะนั่งสมาธิไม่ได้เพราะว่า เดี๋ยวจะเป็นอันตรายนะครับผมเดี๋ยวอะไรร่วงลงมาแย่เลย ก็ เดี๋ยวไหว้ข้างนอกได้นะครับ ทางด้านหน้าก็ได้ ทุกคน เมื่อกี้ไปข้างนอกมานะครับ ร้อนๆ พอมาเจอสวนตรงนี้เนี่ยคือ โอ้โห ร่มเย็นมากๆ ถ้ามีบ้านนะ ถ้ารวยเป็นเศรษฐีนะ แบงค์จะทำสวนแบบนี้อยู่ในตัวบ้านเลย เลี้ยงปลาดูปลาทั้งวัน นั่งสมาธิอยู่ในสวนเนี่ยทั้งวันครับ คือวัดเนี่ยมีไอเดียดีมากที่ทำจุดแบบว่า เนี่ยมีต้นไม้มีน้ำตกให้คนนั่งเล่นนะเพราะเมื่อกี้เราออกไปด้านนอกมาเนี่ย ไปไหว้ตรงโบสถ์ตรงวิหารเนี่ยอากาศมันมันร้อนแล้วมันอบอ้าว แต่พอเดินมาโซนด้านนี้เข้าประตูมาก็พอมาเจอสวนเนี่ยมันรู้สึกได้เลยว่ามันแบบ มันเย็นมากแล้วก็มัน มันร่มรื่นมันอยากพัก จริงๆถ้าวัด หลายๆวัดมีสวนแบบนี้ เนี่ยนะครับเนี่ยนะครับ ให้คนที่มาทำบุญเนี่ยได้นั่งพักนะมันก็จะมันก็จะ work มากเลยนะ มันก็จะทำให้คนแบบเออเป็นจุดถ่ายรูปจุดอะไรอย่างเงี้ย แจ๋วว่ะแจ๋ว ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะขอทำบุญนะครับกับ ถวายสังฆทานข้าวของเครื่องใช้ ให้กับ เด็ก ที่ตายแล้วเขาเรียกว่าดวงจิตเล่ร่อนนะครับไร้ญาติเขาก็จะมีเป็นชุดอย่างนี้นะครับ นี่นี่นี่ คือทำดีมากๆสำหรับผมนะ คือเป็นข้าวของเครื่องใช้ของเด็กเลย แล้วก็มีแบบเหมือนผ้าไตรอย่างเงี้ยไปด้วยนะครับ ให้เราทำบุญแล้วแต่ศรัทธาแล้วเราก็ไปถวาย พระอาจารย์ด้านในห้องนะครับ เคยนะเคยพา รุ่นพี่มานะเขาก็ถามว่า เคยแบบคือตอนนี้อันนี้แบงค์ไม่ได้สนับสนุนนะครับเขาก็ถามว่า เคยมีทำแท้งหรือเคยแบบแท้งลูกอะไรอย่างนี้ไหม ทำบุญให้เขาได้นะโดยการที่เราเนี่ยก็คิดชื่อเขียนชื่อใส่กระดาษนะครับแล้วก็เนี่ย แนบไป นะครับเขาก็จะอุทิศส่วนกุศลให้กับ ลูกที่เคยทำแท้งไปหรือ ลูกเคยหลุดอะไรเงี้ยครับส่งส่งบุญไปให้เขานะครับแล้วก็พระอาจารย์เขาก็จะ มีกระดาษไอ้ที่เราเขียนชื่อนามสมมุติ เด็กที่เราเคยแท้งไปเนี่ย ไปเผาใส่กระดาษนะเราก็จะแบบ เป็นวิธีของพระอาจารย์เขานะครับก็ ก็ทำแล้วสบายใจเนาะ อันนี้เราเราทำให้เฉยๆก็ได้นะครับผมก็สาธุนะครับสาธุ นี่นะครับก็ ทำบุญไหว้พระกราบพระเรียบร้อยนะครับ ดู ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่เหงื่อนะครับ เป็นน้ำมนต์นะครับ เวลาแบงค์ไปที่ไหนก็ชอบเอาน้ำมนต์วัดนั้นนะมาอาบอาบอาบนะ ให้เฮงเฮงปังปัง ก็ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมมาคนเดียวไม่มีตากล้องก็เลยถือเอง หลังจากนี้ขอให้ทุกคนมีความโชคดีนะครับ ถ้าใครอยู่บ้านใกล้วัดเจ้าอามก็สามารถมาทำบุญที่นี่ได้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ไหว้มากมายนะครับผม ก็เชิญชวนทุกคนนะครับ ขอให้หลังจากนี้มีแต่ความสุขนะครับ สาธุ บ๊ายบาย